สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คดีอาชญากรรมที่ป้าอุ้มจะนำมาเล่าในวันนี้เป็นคดีที่เกิดขึ้นจริงค่ะ แต่ป้าอุ้มจะเล่าในแบบผ่อนคลายผ่อนคลายนะคะ จะได้ฟังแล้วไม่เครียดจนเกินไป
หลายคนฟังแล้วอาจจะง่วง ดังนั้นฟังก่อนนอนก็ดีนะคะ แต่ถ้าคุณยังไม่นอนป้าอุ้มแนะนำให้เตรียมชาหรือว่ากาแฟไว้จิบระหว่างฟังด้วยค่ะ เพื่อที่จะได้ผ่อนคลายเพิ่มมากขึ้น และก็จะได้ไม่ง่วงด้วยค่ะ
เอาล่ะค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มรับฟังกันเลยนะคะ ก่อนจะเริ่มเรื่องในวันนี้ ป้าอุ้มขอบอกไว้ก่อนนะคะว่าเนื้อหาในครั้งนี้เป็นคดีที่ค่อนข้างจะมีความรุนแรงหน่อยค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง และให้คำแนะนำหากมีผู้เยาว์ฟังอยู่ด้วยนะคะ ป้าอุ้มจะเล่าอย่างระมัดระวังและใช้ถ้อยคำที่นุ่มนวลที่สุดเท่าที่จะทำได้และภาพส่วนใหญ่ในคลิปนี้เป็นภาพประกอบนะคะ เนื่องจากกฎหมายคุ้มครองตัวบุคคลของเกาหลี ทำให้สื่อต่างๆที่รายงานข่าวเนี่ยไม่สามารถนำภาพของบุคคลจริงในคดีมาเผยแพร่ต่อสาธารณชนได้ค่ะ คดีนี้สื่อมวลชนบางฉบับเรียกว่าคดีพิธีชำระวิญญาณจนเกิดโศกนาฏกรรม ซึ่งเกิดขึ้นที่เมืองอินชอนเกาหลีใต้ เรื่องราวน่าตกใจนี้มีทั้งมิติของความเชื่อ ประเด็นทางครอบครัว และแรงจูงใจทางด้านการเงิน จนถึงกระบวนการทางกฎหมายที่ตามมา ชื่อคนในคดีที่ป้าอุ้มจะเล่าต่อไปนี้ ป้าอุ้มจะใช้ชื่อเป็นตัวอักษรย่อนะคะ หรือจะเรียกเฉพาะชื่อสกุล ตามที่สื่อของเกาหลีมักจะเรียกแทนตัวบุคคลในคดีนี้นะคะ เพื่อคุ้มครองตัวบุคคลตามกฎหมายของเกาหลีค่ะ ตัวผู้ต้องหาป้าอุ้มจะขอเรียกว่า A นะคะ ส่วนผู้เสียชีวิตหรือว่าเหยื่อป้าอุ้มจะขอเรียกว่า B ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่ผ่านมาคือในวันที่ สิบแปด กันยายนปี สองพันยี่สิบสี่ และตอนนี้คดีมีความคืบหน้าในการพิจารณาคดีจนมาถึงตอนนี้คือปลายปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ ตามรายงานข่าวจากสำนักงานข่าวต่างๆ เช่น The Korea Times และ Korea Jungang Diary และก็อีกหลายๆสำนักข่าวค่ะ ได้รายงานข่าวของผู้หญิงวัยประมาณ เจ็ดสิบเก้าถึงแปดสิบ ปี ที่สื่อเรียกเธอว่า A ซึ่งเธอมีอาชีพเป็นหมอดู หรือเรียกในภาษาเกาหลีว่าชามาน เธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรม และต่อมาก็ได้รับการพิพากษาให้ถูกจำคุกตลอดชีวิตในคดีการเสียชีวิตของหลานสาววัย สามสิบ ปีเศษๆของเธอนะคะ ที่ถูกกระทำภายในร้านปิ้งย่างบาร์บีคิวแห่งหนึ่งในย่านบูพยองในเขตอินชอน เหตุการณ์ในครั้งนี้ถูกรายงานว่าเกิดขึ้นในบริบทของพิธีขับไล่สิ่งชั่วร้าย หรือการชำระวิญญาณ แต่ผลลัพธ์ก็คือการที่ B เสียชีวิตจากการถูกเผา และภาวะแทรกซ้อนจากบาดแผลที่ถูกความร้อนจากไฟ เดี๋ยวเรามาฟังเรื่องราวในคดีนี้กันนะคะ ให้เราจินตนาการง่ายๆว่ามีร้านเกาหลีปิ้งย่างเก่าแก่อยู่ในย่านหนึ่งของอินชอน เป็นร้านที่เปิดมานานแล้ว คนในชุมชนจะรู้จักกันดี ผู้เสียชีวิตมีชื่อว่าบี เธอทำงานอยู่ในร้านนี้ เธอดูแลการย่าง ดูแลลูกค้า และมีบทบาทสำคัญในการบริหารร้าน ร่วมกับครอบครัวของเธอ คือพ่อและแม่ของเธอ แล้วก็พี่น้องของเธอตามปกติแล้วร้านจะเปิดบริการทุกวัน แต่ว่ามีวันหนึ่งร้านปิดโดยไม่ทราบสาเหตุที่ชัดเจนค่ะ ตอนนั้นเป็นช่วงต้นปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ว่าไม่นานนักหลังจากนั้นต่อมาร้านก็ถูกเปิดขึ้นมาใหม่ค่ะ โดยมีบุคคลที่สื่อเรียกว่า เอ คือ เอ คนนี้เป็นป้าของ บี แล้วก็เป็นชามาน ซึ่งก็คือหมอดูหรือหมอผีนะคะเอ เข้ามาควบคุมร้าน แล้วก็ดูแลจัดการร้าน แล้วก็ยังเข้ามาควบคุมการเงินของร้านอย่างเบ็ดเสร็จ ตามรายงานข่าว บี เนี่ยต้องทำงานอย่างหนักมากภายใต้การดูแลของ เอ และสุดท้ายความขัดแย้งเรื่องการเงินและการควบคุมก็ประทุขึ้น สื่อบางฉบับระบุว่า เอ อ้างว่ามีสถานะเป็นชามานมายาวนานแล้ว แล้วก็มีทั้งผู้ติดตามเธอ แล้วก็ลูกที่ติดตามมาอยู่ใกล้ชิดเธอด้วยซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้เธอเนี่ยสามารถโน้มน้าวครอบครัวของเหยื่อ แล้วก็โน้มน้าวลูกศิษย์ของเธอได้ ตอนนี้ป้าอุ้มจะเล่าไปทีละขั้นอย่างคร่าวๆนะคะ เพื่อให้ผู้ฟังได้เข้าใจลำดับเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง โดยยึดจากสิ่งที่สื่อรายงานแล้วก็หลักฐานที่ถูกเปิดเผยต่อสาธารณะนะคะ ก่อนเกิดเหตุเนี่ยร้านถูกปิดโดยไม่ชัดเจนว่าปิดไปกี่วันนะคะ แต่แล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่ และในเวลาต่อมาเอ ก็เข้ามาทำหน้าที่ควบคุมการบริหารแล้วก็จัดการการเงินของร้าน ตอนนั้นหลายฝ่ายสังเกตว่ารายได้จากร้านเนี่ยถูกโอนหรือว่าถูกจัดการในลักษณะที่ทำให้ บี และครอบครัวของเธอเสียเปรียบทางด้านการเงิน ทั้งๆที่ร้านนี้เป็นร้านของครอบครัวของ บี นะคะ ซึ่งนั่นมันก็ได้สร้างความตึงเครียดขึ้นในครอบครัว ความขัดแย้งทวีขึ้นเมื่อ บี เริ่มตระหนักว่าการเงินของร้านเนี่ยถูกนำไปใช้เพื่อชำระหนี้หรือว่านำไปใช้ในค่าใช้จ่ายส่วนตัวของ เอ แทบทั้งสิ้น บี จึงเริ่มพยายามจะเข้ามาจัดการการเงินเอง นั่นทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างหลานสาวกับป้ายิ่งตึงเครียดขึ้น จุดนี้เป็นส่วนที่สื่อรายงานว่านี่เป็นแรงจูงใจทางการเงินที่ผสมผสานกับแรงจูงใจอื่นๆในเหตุการณ์ฆาตกรรมครั้งนี้นะคะ และเมื่อความตึงเครียดมาถึงขีดสุดในวันเกิดเหตุก็คือวันที่ สิบแปด กันยายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ตามรายงานข่าวเนี่ยวันนี้ตรงกับวันสุดท้ายของเทศกาลชูซอก ซึ่งชูซอกก็คือเทศกาลเก็บเกี่ยวครั้งใหญ่ของเกาหลี ซึ่งถูกจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ของเดือนจันทรคติที่ แปด มักจะเรียกว่าวันขอบคุณพระเจ้าของเกาหลีนะคะ วันนั้นมีการบอกว่าผู้ต้องหา เอ เนี่ยได้เรียกสมาชิกในครอบครัวของเธอ ซึ่งก็คือลูกๆของเธอนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามของเธอให้มารวมตัวกัน เพื่อขับสิ่งชั่วร้าย และอ้างว่า บี หลานสาวของเธอเนี่ยถูกครอบงำหรือว่ามีพลังที่ไม่ดีแฝงอยู่ และจำเป็นต้องทำพิธีชำระอย่างเร่งด่วน เหตุการณ์นำไปสู่การที่บีเนี่ยถูกบังคับให้นอนลงบนโครงเหล็กที่อยู่บนชั้นสองของร้าน แล้วก็มีการวางถังถ่านไฟที่ร้อนอยู่ใต้ร่างของเธอเป็นเวลานานหลายชั่วโมง และนอกจากนั้นก็ยังมีการทยอยเติมถ่านเข้าไปในถังนั้นเรื่อยๆตลอดเวลาจนเธอหมดสติ หลังจากที่บีหมดสติผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ได้พยายามจะใช้วิธีพื้นบ้านบางอย่างเพื่อช่วยพยาบาลเธอนะคะ ก่อนที่จะเรียกรถพยาบาลในเวลาต่อมา เมื่อไปถึงโรงพยาบาลแม้ว่าบีเนี่ยจะได้รับการรักษาแต่ต่อมาบีก็เสียชีวิตในโรงพยาบาลในวันถัดมาค่ะ ตอนนั้นป้าของเธออ้างว่านั่นมันเป็นอุบัติเหตุ บีเธอล้มลงบนกองไฟแต่ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ได้เชื่อนะคะ และจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ก็ได้หลักฐานสำคัญในคดีนี้มาค่ะ หนึ่งในหลักฐานสำคัญที่สามารถพลิกคดีจากการแอบอ้างว่าเป็นอุบัติเหตุของหมอผีคนนี้ให้กลายเป็นคดีฆาตกรรมก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามารถบันทึกเหตุการณ์บางส่วนไว้ได้ ตามที่สื่อระบุว่าทีมสอบสวนเนี่ยได้พบภาพเหล่านี้ที่ร้านดังกล่าวนะคะคือภายในร้านเนี่ยจะมีกล้องวงจรปิดติดอยู่ที่ร้าน และกล้องดังกล่าวภายในร้านนี้เองที่เป็นหลักฐานสำคัญในคดีนี้ค่ะ จากภาพในคลิปของกล้องวงจรปิดดังกล่าว แสดงให้เห็นว่ามีการจับ เอ มัดไว้บนโครงเหล็ก แล้วก็มีการเติมถ่านในช่วงเวลาหนึ่ง ทำให้คำอ้างของผู้ต้องหาว่าเป็นอุบัติเหตุ มันขัดกับภาพที่ปรากฏในภาพของกล้องวงจรปิดค่ะซึ่งภาพในกล้องวงจรปิดเนี่ยสื่อทุกสื่อไม่ได้เผยแพร่คลิปเต็มออกมาสู่สาธารณชนนะคะ แต่รายงานข่าวว่าเป็นหลักฐานสำคัญที่ใช้ในการสืบสวนคดีนี้ค่ะ หลังจากพบหลักฐานชัดเจนขนาดนั้นในเบื้องต้นคดีนี้จึงถูกส่งไปยังอัยการด้วยข้อหาที่เกี่ยวข้องกับการทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิต แต่หลังจากการสืบสวนเพิ่มเติมเนี่ยอัยการก็ได้ยกระดับจากข้อหาทำร้ายร่างกายจนทำให้บุคคลเสียชีวิตเป็นข้อหาฆาตกรรม และต่อมาก็มีการพิจารณาคดีจนกระทั่งศาลตัดสินจำคุก เอ ตลอดชีวิต ขณะที่ผู้ร่วมกระทำความผิดอีกหลายคนได้รับโทษจำคุกเป็นระยะเวลาหลายสิบปีตามความหนักเบาของบทบาทของหน้าที่แต่ละคนในคดีนี้นะคะ มาถึงตรงนี้ เราต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าข้อมูลบางอย่างยังมีความไม่ชัดเจนซะทีเดียวเนื่องมาจากว่าข้อมูลที่สื่อในเกาหลีรวบรวมมามันมาจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่ได้นำมาจากข้อมูลจากศาลน่ะนะคะสื่อได้นำข้อมูลจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่มาประติดประต่อกันเพื่อให้เราได้เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างทีนี้เรามาดูในรายละเอียดของข่าวจริงๆตามที่สื่อรายงานข่าวกันนะคะตามรายงานข่าวบอกว่าหมอผีวัย แปดสิบ ปีผู้นี้ซึ่งระบุเพียงนามสกุลว่าชิมได้ทำตัวราวกับเป็นร่างทรงหลังจากที่เธออ้างว่าเธอได้รับนิมิตมาจากสวรรค์ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก นะคะเธอได้รับนิมิตจากสวรรค์มาจากศาลเจ้าของเธอในเขตฮัมพยองจังหวัดชอนลาใต้เธอได้ทำตัวเป็นผู้นำการชุมนุมทางศาสนาเพื่อให้ลูกศิษย์ของเธอได้สารภาพบาปและทำพิธีชำระล้างบาปพร้อมกับเรี่ยรายเงินถวายเป็นเครื่องบูชาตอบแทนเธอชิมใช้อำนาจชักจูงผู้ติดตามของเธอโดยทำราวกับว่าเธอถูกเทพเจ้าเข้าสิงเธออ้างว่าเธอเห็นอดีตชาติชาติที่แล้วของพวกเขาและยุยงให้พวกเขาทำพิธีกรรมแล้วก็จ่ายเงินเพื่อแก้ปัญหาต่างๆในชีวิตประจำวันของพวกเขาเธอไม่ได้ควบคุมจิตใจเพียงแค่ลูกศิษย์ลูกหาของเธอเท่านั้นนะคะแต่เธอยังได้ขยายอำนาจควบคุมทางจิตใจนี้ไปยังครอบครัวของเธอเองด้วยเธอบอกกับน้องสาวของเธอว่าลูกสาวของคุณเคยเป็นชู้ของสามีของคุณในอดีตชาติและตอนนี้เธอกลับมาแก้แค้นเธอโกรธเคืองคุณเธอจะฆ่าคุณเว้นแต่คุณจะถวายเครื่องบูชาตอนนั้นน้องสาวของเธอซึ่งก็คือแม่ของบีเนี่ยนะคะซึ่งเปิดร้านอาหารปิ้งย่างอยู่ในย่านบูพยองในเมืองอินชอน จึงได้จ่ายเงินไปหลายล้านวอนให้กับชิมตลอดหลายปีที่ผ่านมาเพื่อให้เธอทำพิธีชำระล้างให้ แต่ชิมกลับเรียกร้องเงินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าตอนนั้นสถานะทางการเงินของครอบครัวของน้องสาวจะมีหนี้สินเพิ่มมากขึ้นเมื่อเกิดการระบาดของโควิด สิบเก้า และในส่วนธุรกิจร้านอาหารของชิมในเชจูเองก็เหมือนกันค่ะซึ่งชิมเนี่ยได้เปิดดำเนินกิจการร้านอาหารร่วมกับลูกทั้งสี่คนของเธอร้านนั้นก็ต้องประสบปัญหาเช่นกันทำให้หนี้สินของเธอพุ่งสูงทะยานไปถึง หนึ่งจุดหก พันล้านวอนหรือเท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านดอลลาร์ อันนี้เป็นข้อมูลจากสื่อที่รายงานมานะคะ แต่ในความเป็นจริงตัวเลขจริงๆเนี่ยยังไม่ถูกเปิดเผยออกมาดังนั้น ตัวเลขจริงๆอาจจะน้อยกว่านี้ก็ได้นะคะตอนนั้นชิมต้องเผชิญกับดอกเบี้ยรายเดือนมากกว่า แปด ล้านวอน ชิมเธอจึงเริ่มเรียกร้องเงินบริจาคจากลูกศิษย์เป็นจำนวนมากถึงร้อยล้านวอน เพื่อแลกกับการประกอบพิธีทางจิตวิญญาณ นอกจากนั้นชิมยังเล็งเป้าไปที่ร้านอาหารของน้องสาวของเธอ เธอได้ชักชวนให้น้องสาวของเธอย้ายไปอยู่ที่เกาะอุลลึง โดยไม่ต้องให้ลูกของเธอก็คือบีเนี่ยลูกของน้องสาวตามไปด้วย โดยบอกกับน้องสาวว่าถ้าเธอไปฉันจะดูแลลูกสาวของเธอที่คิดจะทำร้ายเธอเพราะความแค้นในอดีตชาติเอง น้องสาวก็เชื่อนะคะ แล้วก็ย้ายไปทิ้งให้ลูกสาวของเธอดูแลร้าน จากนั้นชิมจึงเข้ามารับช่วงต่อร้านอาหารภายใต้ชื่อร้านอาหารของหลานสาวของเธอ ซึ่งร้านของครอบครัวหลานสาวเนี่ยก็มีหนี้สินอยู่นะคะ เนื่องมาจากว่าตอนที่แม่ของเธอบริหารร้านอยู่เนี่ยก็ได้ส่งเงินให้ชิมเป็นจำนวนมากๆ และชิมก็ขอเงินเพิ่มเรื่อยๆ ดังนั้นหนี้สินของร้านเนี่ยจึงยังมีอยู่ แต่ว่าก็ยังถือว่าน้อยกว่าหนี้ของชิมมาก ชิมได้เข้ามาบริหารจัดการร้าน โดยมอบหมายให้หลานสาวเนี่ยดูแลงานครัวและบัญชี ส่วนพี่ชายของเธอให้ดูแลการทำอาหารชิมยักย้ายกำไรจากร้านอาหารเข้าบัญชีตัวเองเพื่อจ่ายดอกเบี้ยเงินกู้ของเธอและจ่ายค่าบัตรเครดิตของลูกๆของเธอ ส่วนหลานสาวของเธอต้องทำงานหนักหลายชั่วโมงในแต่ละวันและต้องรับผิดชอบมากมายแต่กลับไม่เคยได้แตะต้องเงินตอนนั้นเธอจึงเริ่มรู้สึกทั้งเหนื่อยล้าแล้วก็เบื่อหน่าย หลานสาวของเธอทนรับภาระงานต่อไปไม่ไหวจึงหนีออกจากร้านอาหารดังกล่าวไปดื่มเหล้าในวันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงฤดูร้อนของปีที่แล้ว และต่อมาก็เริ่มเข้ามาจัดการเรื่องการเงินด้วยตัวเธอเอง โดยเธอได้บอกตัดความสัมพันธ์กับชิมผู้เป็นป้า ตอนนั้นชิมตอบโต้ด้วยการบอกหลานสาวว่าวิญญาณจากการทำแท้งในอดีตชาติกำลังสาปแช่งร้านอาหารและบอกว่าวิญญาณร้ายในตัวหลานสาวเนี่ยต้องการจะฆ่าแม่ของตัวเองก็คือแม่ของบีและจะนำพาโชคร้ายเข้ามาสู่ครอบครัวจนกระทั่งต่อมาในวันที่ สิบแปด กันยายนปีที่แล้วก็คือปี สองพันยี่สิบสี่ ชิมได้ถามหลานสาวว่าเธอตั้งใจที่จะอยู่ต่อหรือว่าจะไปเมื่อหลานสาวบอกว่าเธอจะกลับเกาะอุนอึงไปอยู่กับแม่ของเธอชิมก็แซงทำเป็นว่าจะขับรถพาเธอไปส่งที่เกาะแต่ว่าเธอกลับหันรถกลับไปที่ร้าน จากนั้นชิมก็ล่อลวงหลานสาวให้ทำพิธี โดยบอกว่าเธอจะขับไล่วิญญาณร้ายด้วยพิธีเผาถ่าน เธอล่อลวงหลานสาวให้คล้อยตามโดยพูดว่าถ้าฉันขับไล่วิญญาณร้ายออกไปจากตัวเธอได้ ฉันจะปล่อยให้เธอทำอะไรก็ได้ตามใจเธอ หลานสาวจึงหลงเชื่อเพราะต้องการให้ชิมเนี่ยปล่อยตัวเธอไปดังนั้นชิมและผู้สมรู้ร่วมคิดหลายคนจึงได้สร้างโครงเหล็กขึ้นมาและบังคับให้หลานสาวนอนทับบนโครงเหล็ก จากนั้นก็มัดตัวหลานสาวไว้แล้วก็วางถ่านที่กำลังลุกไหม้ไว้ในถังข้างใต้โครงเหล็ก ตัวหลานสาวหรือว่าตัวบีเนี่ยต้องทนทุกข์ทรมานอยู่เหนือกองถ่านกองนั้น แม้ว่าเธอจะร้องอ้อนวอนแต่ก็ไม่มีใครยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือเธอเลย ชิมก็ยังไม่หยุดทำร้ายเธอ ชิมได้ตบหน้าเธอซ้ำๆหลายครั้ง การทรมานนี้กินเวลายาวนานราวสามชั่วโมงค่ะ จนกระทั่งเหยื่อหมดสติ และร่างกายได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟไหม้ เมื่อเห็นหลานสาวหมดสติดังนั้น ชิมและคนอื่นๆจึงหยุด พวกเขาได้นำโครงเหล็กไปซ่อน แล้วก็รวมถึงอุปกรณ์อื่นๆนำไปซ่อน แล้วก็ปล่อยเวลาให้ผ่านไปจนถึงสองชั่วโมงค่ะ โดยหวังว่าเธอจะฟื้น แต่เมื่อเธอไม่ฟื้น พวกเขาจึงค่อยโทรแจ้งหน่วยฉุกเฉิน โดยอ้างว่าถ่านนั้นหก หรือว่าหลานเนี่ยล้มใส่ถ่านโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยสามารถบันทึกภาพเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ได้ นี่จึงเป็นหลักฐานชั้นดีที่มัดตัวฆาตกรค่ะ ในศาลชิมปฏิเสธเจตนาฆ่าหลานสาว โดยอ้างว่าพิธีกรรมดังกล่าวมีจุดประสงค์เพื่อเยียวยาพฤติกรรมที่ผิดปกติของหลานสาว ส่วนพ่อและแม่ของเหยื่อเนี่ยก็ยังคงเชื่อพี่สาวหมอผีของเธอตามเดิมนะคะ พวกเขาออกมาแก้ต่างให้กับพี่สาว โดยบอกกับศาลว่าจำเลยเนี่ยแค่พยายามจะช่วยเธอเท่านั้น และขอร้องต่อศาลว่าหากจำเลยจะต้องถูกลงโทษ โปรดลงโทษพวกเราแทนศาลได้กล่าวว่าชิมเนี่ยได้หลีกเลี่ยงความรับผิดชอบโดยอ้างว่าการกระพือปีกของวิญญาณเทวดาทำให้ถ่านนั้นคุกรุ่นแล้วก็ร้อนขึ้น แล้วก็ยังหาข้ออ้างข้อแก้ตัวที่ไร้สาระในการกล่าวโทษเหยื่อแล้วก็โรงพยาบาล ขณะที่ตัวเองกลับยืนยันความบริสุทธิ์ของตัวเองอย่างหนักแน่นศาลแขวงอินชอนจึงตัดสินจำคุกชิมตลอดชีวิต และจำคุกผู้สมรู้ร่วมคิดอีกสี่คนที่อยู่ในเหตุการณ์เป็นเวลา ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี อันนี้ก็แล้วแต่การมีส่วนร่วมหนักเบาของแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งรายชื่อของผู้มีส่วนร่วมเนี่ยก็ไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาว่ามีใครบ้าง และนอกจากนั้นก็ยังมีผู้สมรู้ร่วมคิดอีกสองคนที่ถูกตัดสินว่ามีความผิดฐานให้ความช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนค่ะพวกเขาทั้งสองได้รับโทษจำคุกคนละสิบปี คำตัดสินของศาลระบุว่าจำเลยแล้วก็ผู้ร่วมก่อเหตุเนี่ยรวมถึงมารดาของเหยื่อเนี่ยดูเหมือนจะยังคงอยู่ภายใต้การควบคุมทางจิตใจของชิม ดังนั้นความเสี่ยงที่จะกระทำผิดซ้ำยังคงมีสูง ศาลจึงต้องกักตัวชิมอย่างถาวรเพื่อป้องกันอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และปกป้องสังคมจากการกระทำอันโหดร้ายของเธอก็ไม่รู้ว่าเธอจะถูกกักขังอยู่ในคุกได้อีกกี่ปีนะคะ เพราะปีนี้เธอก็ แปดสิบ เข้าไปแล้ว ซึ่งคดีนี้แรงจูงใจหนักๆ สื่อระบุว่ามีสองอย่างคือ ความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรม แล้วก็แรงจูงใจทางด้านการเงินก็คือหนี้สินของตัวผู้ต้องหา แล้วก็จากการที่ผู้ต้องหาเนี่ยยักยอกเงินจากร้านไปนะคะ แต่การจัดน้ำหนักว่าอะไรมีน้ำหนักมากกว่ากันระหว่างสองข้อนี้ก็ยังไม่ชี้ชัดลงไปนะคะว่าจะเป็นเรื่องเอ่อความเชื่อทางศาสนาหรือว่าเรื่องเงินเป็นแรงจูงใจหลัก เพราะว่าข้อมูลทางการเงินที่ชัดเจนเกี่ยวกับการเงินเช่นเอกสารทางบัญชีที่แสดงให้เห็นการโอนเงินแบบละเอียดยังไม่ได้ถูกเปิดเผยออกมาสื่อได้สรุปข้อมูลนี้มาจากการสืบสวนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่านั้น แต่ไม่ได้เปิดเผยเอกสารต่อสาธารณชนทุกชิ้น ดังนั้นเราจึงเข้าใจว่าทั้งสองปัจจัยเนี่ยก็น่าจะมีส่วนร่วมเป็นแรงจูงใจในการก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ ตามรายละเอียดเชิงเทคนิคของหลักฐานเช่นกล้อง ซี ซี ที วี สื่อบอกว่ามันมีภาพและก็ภาพนั้นใช้เป็นหลักฐานสำคัญ แต่รายละเอียดว่าคลิปเนี่ยครอบคลุมถึงช่วงเวลาไหนบ้าง ก็ไม่ถูกเผยแพร่มาสู่สาธารณชนนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเจ้าหน้าที่สอบสวนได้ยืนยันว่าภาพดังกล่าวแสดงเหตุการณ์ที่ขัดแย้งกับคำให้การของผู้ต้องหาค่ะนอกจากนั้นบางสื่อยังรายงานเกี่ยวกับการที่สมาชิกครอบครัวบางคนยังเชื่อว่าการกระทำนั้นเป็นพิธีกรรมตามความเชื่อ แต่รายละเอียดคำพูดหรือว่าท่าทีของพ่อแม่ญาติที่แท้จริงอาจถูกย่อลงทำให้การตีความเรื่องความเชื่อของครอบครัวเนี่ยยังมีมุมมองที่หลากหลายทีนี้เรามาวิเคราะห์กันแบบที่นักจิตวิทยามักจะพูดถึง ป้าอุ้มจะสรุปเป็นประเด็นประเด็นให้ฟังง่ายๆนะคะหนึ่ง การควบคุมทางจิต รายงานข่าวหลายฉบับชี้ว่า เอ มีประวัติการโน้มน้าวชักจูงคนใกล้ชิดมาอย่างยาวนาน โดยอ้างว่าตนเองมีอำนาจพิเศษ หรือว่าการรู้เห็นทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นรูปแบบที่ทำให้คนเนี่ยยอมมอบอำนาจ แล้วก็ยอมมอบทรัพย์สินให้กับผู้นำ เช่นเมื่อเธอขอเงิน เธอก็จะได้รับการถวายเงินและนอกจากนั้น เอ ยังพยายามจำกัดการมีปฏิสัมพันธ์ระหว่างคนในครอบครัวด้วย ทำให้สมาชิกครอบครัวต้องพึ่งพาตัว เอ มากขึ้น นี่คือรูปแบบของการครอบงำเชิงจิตที่สอดคล้องกับรายงานที่ว่า เอ ใช้การชำระล้างเพื่อเรียกเงินและควบคุมผู้ติดตามของเธอ สอง ผสมผสานความเชื่อกับผลประโยชน์เข้าด้วยกัน ในหลายคดีที่เกี่ยวกับความเชื่อทางศาสนาอย่างสุดโต่งจะเห็นว่ามีการผสมผสานกันระหว่างความเชื่อที่แท้จริงและการใช้ความเชื่อนั้นเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว ผู้กระทำการเนี่ยอาจจะเริ่มจากความเชื่อจริงๆ แล้วค่อยๆใช้มันสร้างผลประโยชน์ทางการเงินหรือว่าอำนาจในครอบครัว สาม กลไกของการปฏิบัติร่วมกัน เหตุการณ์ที่มีคนหลายคนร่วมลงมือกระทำการกับบีในครั้งนี้ ปรากฏเห็นได้ชัดว่า เมื่อผู้นำก็คือ เอ เนี่ยออกคำสั่งหรือว่าชักนำสมาชิกคนอื่นๆก็คือลูกของ เอ แล้วก็ผู้ติดตามเธอก็จะเชื่อฟัง แล้วก็มีแนวโน้มที่จะรู้สึกว่าการกระทำนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เพราะพวกเขาถูกกรอบความคิดจากผู้นำเข้าครอบงำ นี่เป็นนกลไกทางจิตวิทยาที่ทำให้ความผิดทางศีลธรรมถูกมองข้าม และทำให้คนจำนวนมากร่วมกันทำในสิ่งที่แต่ละคนอาจจะไม่กล้าทำหากยืนอยู่เพียงคนเดียว จุดนี้อธิบายได้ว่าทำไมจึงมีหลายคนร่วมกระทำการในเหตุการณ์ แม้จะเป็นการกระทำที่โหดร้ายรุนแรงขนาดนั้น สี่ การปฏิเสธความจริง หลังเกิดเหตุการณ์ทั้งตัวผู้ต้องหาเองแล้วก็ผู้ใกล้ชิดบางคนเนี่ยยังพยายามยืนยันคำอธิบายเชิงพิธีกรรม แทนที่จะยอมรับความจริงทางกฎหมายแล้วก็ทางการแพทย์ นี่เป็นนกลไกการป้องกันตัวเองทางจิตใจของพวกเขา เพราะการยอมรับการกระทำว่านี่เป็นการฆาตกรรม อาจทำให้โครงสร้างทางความเชื่อทั้งชีวิตสั่นคลอน การปฏิเสธจึงช่วยพวกเขาให้ยังอยู่ในกรอบของความเชื่อที่พวกเขาคุ้นเคยในคดีนี้มีสัญญาณชัดเจนจากการควบคุมเชิงจิตและใช้ความเชื่อถือเป็นเครื่องมือผสมแรงกดดันทางการเงินค่ะ ทำให้เหตุการณ์บานปลายจนเกิดโศกนาฏกรรมขึ้น คดีนี้ไม่ใช่แค่คดีอาชญากรรมธรรมดา แต่มันชี้ให้เห็นถึงความเปราะบางของความเชื่อเมื่อถูกใช้เป็นเครื่องมือเข้าควบคุม และความสำคัญของการคุ้มครองสมาชิกในครอบครัว จากการถูกเอารัดเอาเปรียบทั้งทางด้านจิตใจและการเงินสำหรับคนฟังเราอาจสรุปได้เป็นข้อคิดสั้นๆดังนี้ค่ะ ถ้าใครเห็นการเรียกร้องเงินจำนวนมากเพื่อพิธีกรรม หรือเห็นการควบคุมคนใกล้ชิดให้แยกตัวออกจากโลกภายนอก ควรแจ้งหน่วยงานช่วยเหลือเพื่อขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพจิต หรือองค์กรที่เข้ามาช่วยเหลือครอบครัว สอง คดีนี้เตือนใจให้สังคมตระหนักถึงความเชื่อทางศาสนาและพิธีกรรมสิ่งเหล่านี้อาจถูกบิดเบือนไปเป็นเครื่องมือเอารัดเอาเปรียบได้ การให้ความรู้และการคุ้มครองทางกฎหมายนั้นจึงเป็นสิ่งสำคัญมากเอาละค่ะ คดีนี้ก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ สุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับการรับชม การกดไลค์ การกด Subscribe และที่สำคัญที่สุด ขอบคุณจริงๆค่ะ สำหรับคอมเมนต์ แล้วก็สำหรับการแชร์ รวมถึงขอบคุณที่สุดเลยนะคะ สำหรับ เอฟ ซี ที่ส่ง Super Thanks มาให้ป้าอุ้ม และ เอฟ ซี ที่สมัครสมาชิกของช่องป้าอุ้มด้วยค่ะสุดท้ายนี้ป้าอุ้มต้องขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณ แล้วก็สวัสดีค่ะ